นี้วันดีวันนี้ สิบห้า ค่ำวันวิสาขบูชานะคะ วันนี้กีจะมาบอกเคล็ดลับการทำกระเป๋าสตางค์ให้ปัง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบเก่าหรือใบใหม่เนาะสามารถทำได้นะคะ เคล็ดลับนะคะ เอากระเป๋าออกมาพูดแล้วขนลุกเลยนะคะ เอากระเป๋าออกมานะคะ แล้วก็ ให้เปิดตรงนี้นะคะ เปิดให้สุดเลยนะ เปิดให้สุดเลยนะคะ เปิดไว้แล้วก็ให้กว้างที่สุดนะคะ แล้วก็ชูขึ้นแบบนี้นะคะ ชูขึ้น นะคะ แล้วก็อธิษฐาน พุทธัง นำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของเอหิมะมะ หรือ อีกคาถาหนึ่งนะคะ พุทธกันตังธัมมะกันตัง สังฆะกันตัง สัวกันตัง สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันดี ขอให้เงินเต็มกระเป๋า ขอให้ปังปังสตังเต็มกระเป๋า ขอพรจากเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาเต็มกระเป๋า ข้าพเจ้ารับแล้วสาธุสาธุสาธุ แล้วก็ ปิดเลยนะคะ ปิดเลยแล้วก็เอาไปเก็บไว้ใต้หมอนนะ คืนนี้ใต้หมอนนะคะ แล้วก็นอนนะคะ มันจะเป็นการดึงดูดอุ้ยพูดแล้วขนลุกนะคะขนลุกขึ้นมาเลย เป็นการดึงดูดเงินนะคะ แล้วกระเป๋าสตางค์ของคุณจะปังปังเฮงเฮงยิ่งกว่าเดิมนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะ วันนี้วันพระนะคะ